เราว่าสวยแล้วนะ ไปหาของกินกันไป
หรอ มืดจะตายแก
แต่เราว่ามันสวยแล้วนะกระต่ายน่ารักแล้วไปเหอะไปกินข้าวกัน <laughs> สำหรับผู้ชายที่พาผู้หญิงมาถ่ายรูปที่คาเฟ่ใช่ไหมครับ มาดูกันว่าสิ่งที่ผู้ชายคิดเนี่ยว่ามันโอเคเนี่ยมันโอเคจริงหรือเปล่านะ มาพบกับ
เบตตี้
เบตตี ที่ร้านนี้เลย Inspire Me MQDC ที่เอาไม้ลองไมค์
อ้อยลอง
ไปถ่ายรูปกัน
อุ้ยต้นคริสต์มาสถ่ายรูปให้หน่อย เอ้า อีกรอบได้ปะ เอ้า
เราว่าสวยแล้วนะ ไปหาของกินกันไป
หรอ
ไม่หิวเหรอ
ยัง เฮ้ยต้นคริสต์มาส
ถ่ายรูปไหม
เออเออ
มา1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคอีกรูปครับ1 2 3สวยไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เอาอีกปะ
พอละพอละ
พอแล้วใช่ไหมไปหาของกินกันไป
โอเค ถ่ายมุมไหนดีอะไหม
มุมนู้นไหมมีปราสาทด้วยอ่ะข้างหลังสว่างสวยดีมา
เราว่ามันจะย้อนแสงปะ เหมือนจะย้อนนะเพราะว่ามันมืด
ไม่นะเราว่าสวยเพราะว่าข้างหลังเป็นไฟไงเนี่ยปราสาทหิมะตกเราว่าดีมากเลย
มืดจะตายแกไม่ดูแสงเลยเลยงง
หรอ
เออ
เราว่า
มืดมาก
ไม่ข้างหลังมันสว่างไงข้างหลังสว่างมันก็ต้องมีแสงมาข้างหน้าเราว่าสวยแล้วไปกินข้าวไป
ถ่ายตรงไหนดีอะ
ตรงนี้ไหมแสงเข้าหน้าด้วยอ่ะ
เออมีตุ๊กตาด้วย
ใช่ ใช่ครับน้องจอกับน้องลูลู
ต้องถือตุ๊กตาไหม
ใช่เอาตุ๊กตามาอุ้มหน่อยโอเคน่ารักครับ1 2 3น่ารักมากเลย1 2 3ยิ้มเห็นไหม เนี่ยมีน่ารัก3อย่างเลยนะตุ๊กตาทั้งสองแล้วก็เบส
อืมน่ารัก เฮ้ยไม้ถ่ายอันนี้ให้หน่อยเมนู signature อยากถ่ายคู่
1 2 3
เอ้าเสร็จแล้วเหรอ
ใช่สวยมากมุมนี้คือดี
แกผมปิดหน้าก็ไม่บอก
ก็แกจะถ่ายรูปคู่กันนี้ไม่ใช่หรอ
แล้วก็ไม่ดูผมดูอะไรเลยเนี่ยนะ
เราคิดว่าเป็นสไตล์ผมทรงใหม่ของแกเราก็ไม่รู้ไงว่า ผมทรงที่แกไม่ชอบก็สวยอยู่นะเห็นหน้านิดนึงเนี่ย
ไม้ถ่ายคู่อันนี้ให้หน่อย
ได้เลย ผมบังหน้า
จริงเหรอ
ใช
เออ่ลืมจัด
โอเค
อ่าโอเค
อ่ะ1 2 3 1 2 3นิดนึงนะครับ1 2 3น่ารักมากเลยลองดู
โอเคนะ
เนาะ
เออ เฮ้ยอยากถ่ายตรงเนี้ยไหม เออ
เอาดิ1 2 3
ไม่ดูเตี้ยจัง
ไม่นะเบสขายาวอยู่แล้วว่ายังไงไม่เตี้ยหรอก
หรอ
เราว่าดีแล้วปะ
เฮ้ยไม่อยากถ่ายอันเนี้ย บาร์เออ
ได้โอเคมีนิดนึงครับจะได้ดูแบบผอมลงนิดนึงเนาะ
มันดูอ้วนใช่ไหม
โอเคโอเคนะครับ1 2 3สวยนิดนึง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 ครับบิดตัวนิดนึงหันหน้ามาหันหน้ามาโอเคสวยครับ1 2 3 1 2 3สวยครับผอมน่ารักสดใสมากเลย นี่ สวยไหม
เออได้ได
เนาะ
้
ไป
โอ้อยากถ่ายแบบ portrait อะ
กระต่ายเหรอ
ใช่ใช่
ไป
เพราะว่าอันนี้อ่ะมันเป็นธีมคริสต์มาสไง
ใช่ แป๊บนึงนะเปิดวอเทปแป๊บนึงโอเค1 2 3ปึ๊บ อ่ะ
ชัดปะหรือเบลอ
ชัดมากหน้าเบอร์หลังชัดน้องกระต่ายชัดแจ๋วเลยน่ารักมากเลยเนาะจริงๆเนี่ยคือแบบปุยๆอ่ะ
ไม่แล้วคือแกเน้นกระต่ายทำไมงง
แล้วก็แกบอกว่าเอาหน้าเบอร์หลังชัดไม่ใช่เหรอ
หน้าชัดหลังเบลอหน้าชัดหลังเบลอโอ้เน้นกระต่ายทำไมเนี่ย
แต่เราว่ามันสวยแล้วนะกระต่ายน่ารักแล้วไปเหอะไปกินข้าวกัน
มาถ่าย portrait ตรงนี้ดีกว่า
ได้น้องกระต่ายธีมคริสต์มาส
ใช่น่ารัก
โอเค หน้าชัดนะครับ1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3คนอะไรเนี่ยน่ารักกว่ากระต่ายอีกเนี่ย
จริงเหรอเอาเราไปเปรียบเทียบกับกระต่าย
จริง <laughs> เห็นไหมล่ะครับว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ผู้ชายคิดว่าโอเคแล้วเนี่ยจริงๆแล้วผู้หญิงอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้เนาะ
อืม
เพราะคือเป็นสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ก็น่าจะคิดว่าโอเคแหละมาถ่ายรูปปุ๊บก็ไม่กี่รูปหรอกแต่จริงๆนะผู้หญิงเนี่ยมาคาเฟ่เพราะอะไรหลักๆมาถ่ายรูปก็คือต้องแบบต้องการรูปสวยๆอย่างน้อยคือ่
มาถ่ายรูปอืม ใช
ผู้ชายเนี่ยใส่ใจรายละเอียดนิดนึงเช่นหามุมให้
หรือว่าดูหน้าดูผมดูอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ฟูไม่บัง
การถ่ายรูปถือว่าเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยเนาะส่วนผู้ชายคนไหนนะครับที่กำลังมองหาคาเฟ่ที่บรรยากาศดีถ่ายรูปสวยเครื่องดื่มอร่อยแล้วก็ขนมหวานเยอะนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเดินทางสะดวกแนะนำที่นี่แหละครับที่ Inspire Me MQDC นะครับเชื่อเลยว่าทุกอย่างคือครบอย่างแน่นอนเนาะเบสชอบไหม
ชอบอืม
ชอบนะครับยังไงก็ขอบคุณเบสมากๆนะครับขอบคุณมาก
อืม ขอบคุณค่ะ
ต้องไหว้ด้วยเหรอ ไม่ต้องไหว้ถ้าผู้ชายคนไหนนะครับอยากจะดูแลตัวเองในราคาประหยัดนะครับอยากจะปรึกษาอะไรเพิ่มเติมใน9หมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยว
<laughs> ทาล้างสวมนอน
ทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยเนาะแต่ว่าครั้งนี้ไมค์กับเบสขอตัวลาไปก่อนในครั้งต่อไปนะครับเบสจะมาร่วมช่องเราอย่างแน่นอนเนาะยังไงก็กด subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ใน
เอาไหมลองไหม
เอามั้ยลองไมค์บ๊ายบายมาคาเฟ่ที่
Inspire me MQDC
ครับผมที่ไอคอนสยามนะครับบ๊ายบายอย่าลืมเอาเทคนิคนะครับไปทำต่อการเพราะว่าผู้หญิงชอบอย่างแน่นอน